ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญของมนุษย์ ไตมีหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกาย ถ้าหากว่าไตทำงานไม่ปกติก็แสดงว่าร่างกายมีปัญหา ซึ่งจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ความอ้วนก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไตทำงานไม่ปกติค่ะ
ได้มีรายงานของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงจำนวนผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้าย พบว่ามีจำนวน ยี่สิบสามจุดสาม คนต่อประชากรล้านคน ในจำนวนนี้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะใช้การฟอกไตด้วยเครื่อง และ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้วิธีเปลี่ยนน้ำยาล้างไตทางช่องท้อง สาเหตุสำคัญของโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากเบาหวานประเภทสอง และอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกิดจากความดันโลหิตสูง ทั้งสองโรคนี้เป็นโรคแทรกที่สำคัญของโรคอ้วน โรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายนั้น เราสามารถป้องกันหรือหลีกเลี่ยงได้ ถ้าอย่าให้น้ำหนักเกิน หรือน้ำหนักเกินแล้วรีบลดลง ก่อนที่จะเกิดโรคเบาหวานประเภทสอง และโรคความดันโลหิตสูง
เมื่อก่อนอ้วนมาก อ้วนจนแบบเดินไม่ไหวเลยอะแบบใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไปซื้อยาก การทำงานก็อึดอัด ปวดเมื่อย เมื่อยขา ปวดขา ปวดหลัง จนมาค้นพบพิธีการลดน้ำหนักที่ได้ผล เคยน้ำหนัก แปดสิบห้า แต่ตอนนี้เหลือ ห้าสิบหก เอวเคย สามสิบหก นิ้ว ตอนนี้เหลือ ยี่สิบแปด นิ้ว ปัจจุบันนี้ก็มีชีวิตที่ดีแล้วก็สดใสขึ้น ในการทำงานก็คล่องตัว
อย่างที่เราเคยทราบและได้ยินมาบ่อยๆว่า ผู้ป่วยโรคเบาหวานส่วนใหญ่จะเสียชีวิตลงด้วยโรคไตวาย อันนี้แหละค่ะสาเหตุก็มาจากความอ้วนเนี่ยแหละค่ะ ถ้าหากว่าเราอ้วนอยู่แล้วต้องรีบลดน้ำหนักลงนะคะ เราต้องดูแลรูปร่างเรานะคะ อย่าให้อ้วน ถ้าอ้วนแล้วไม่เป็นไรค่ะ รีบลดน้ำหนักลงนะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถลดน้ำหนักด้วยตนเองด้วยการคุมอาหารควบคู่กับออกกำลังกาย ก็ต้องหาวิธีช่วย แต่ต้องดูว่าวิธีนั้นนะคะ ต้องลดน้ำหนักแล้วต้องปลอดภัยไม่มีอาการข้างเคียงลดน้ำหนักได้แล้วเนี่ยต้องไม่กลับมาอ้วนอีก เพราะว่าจะสามารถควบคุมน้ำหนักได้ตัวเองค่ะ
ปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สอง สาม สอง บริษัท อเล็กเฮลท์ โปรดักต์ จำกัด